เขาน่ารักกันจริงๆเลยเนาะ เขาร่วมด้วยช่วยกันแล้วน้องของน้อง โจเขาเปิดบริจาคไม่กี่วันเองนะทุกคนไม่กี่วันแล้วก็ในกลุ่มน้องๆเขาก็ช่วยกัน ก็ได้ของมาก็มาช่วยกันแพ็คอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ ซอยตันน่ะเขา plan กันว่าเขาจะไปกันวันนี้นะทุกคน แต่ด้วยปายอ่ะปายบอกว่าปายจะไปด้วยปายอยากไปด้วยน้องๆก็เลยอยู่รอพี่ปายก็คือจะไปพรุ่งนี้กัน แต่ไม่รู้ว่าน้องนุกเขาจะไปหรือเปล่าเห็นปายที่ตอนปายไลฟ์สดปายบอกว่านุกก็จะร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องอาจจะไม่ได้ไปลงแรงแต่น้องอาจจะร่วมบริจาคด้วยอะไรอย่างเงี้ยร่วมสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ไปเนาะก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันเหมือนเราไม่ได้ไปเราก็โอนเงินไปคนละ5 บาท10 บาทช่วยๆกันเนาะ ใช่ไปบ้านน้องโจหนองบัวลำพู เอาสิบุ๋ม ถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะเผื่อไว้เผื่อผิด น้องๆเขาน่ารักมากต้องขอบคุณเนาะ ขอบคุณน้องที่เป็นหัวแรงที่เป็น หัวที่จะไป ไปช่วยพ่อแม่พี่น้อง น่ารักจริงๆดูคุณนายเขานั่ง น่ารักเนาะ รักเขา
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางประมาณเย็นๆ
ไปถึงเย็นเว้ย
ใช่
ไม่ต้อง
ใช่
เราจะออกเที่ยง
เย็น
แล้วก็ขี่ไปเรื่อย
เก็บไว้นี่แหละ
อะไร
ๆเราจะออกเที่ยง
อะไร
ข้าวสาร
เราออกประมาณเที่ยงครับผม
ไป
เดี๋ยวไปดูกัน
ออกเที่ยงก็จะถึงนู่นประมาณ4 โมงเย็นนะครับผมก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะซื้อขนมไปแจกเด็กน้อยด้วย
ว่าเราจะอ้อมไหม
เราจะอ้อมไปกินข้าวที่เขาสวนกวางก่อน
อ้อม
แล้วเข้าอุดร
ฮะ
เข้าอุดร
ไปเขาสวนกวาง
เข้าอุดรเสร็จแล้วค่อย
อ๋อเข้าอุดรแล้วอ้อม
ไปหนองบัว
ไปหนองคายก่อน
ไปหนองคายก่อน
แล้วก็อ้อมกลับมาอุดร
ขอบคุณมากครับ
สรุป
แล้วกลับขอนแก่น
ทุกคนครับ
ค่ำแล้วก็กลับมาขอนแก่นก่อน
ไปเก็บของเก็บของครับไป
โอเค
เอารู้อะไรไม่คุณนี้แท้
เอาไปไหม
ไม่น่าเชื่อนะครับ
อันนี้เรือมันว่าไม่ยังไง
บ่นี่เขาจะเอาเขามันมีถุงเฉพาะข้าวสารกับนี่
อ๋อ
เอา
อัดเข้าไป
ไม่ต้องเอาไปไกลหรอก เอาไปบ้านนี่แหละ
โอ้พอดีเลย
พอดีเลย
ข้าวสารอาหารแห้งก็
หมด
หมดพอดีเฮ้ยปลากระป๋องนี่จิกไว้ไหมจิกไว้ไหม
อัน มันนี่มองไปบริจาคอยู่
ไม่มี
เหรอ
นาวินปาร์ค
ฮะ
ทางบ่เป็นน้ำท่วมเด้ ทางเขาบ่ได้เลย
อ๋ออยากบริจาคบอกนั่น
แล้วเปิดรับบริจาคดินนะครับดินเลยหินขี้หินเลยพวกนี้ครับ
หินพอหิน
หินแล้วก็
ใครที่ทุบบ้านอะไรเนี่ย
หินไปให้เขาไปอ่ะ
ไปบริจาคที่นาวินปาร์คได้นะ
เขาไปเลย อะไรเหลือ
ใครที่ทุบบ้านทุบปูนมีอะไรเศษปูนเหลือเก่าๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับนาวินปาร์คตอนนี้ทางเข้าเริ่มจะเข้าไปไม่ได้แล้วครับ
เอาไปแจก ทำไมกับประมาณเลยเดี๋ยว
ถ้าฝนตกมาอีกหนึ่งรอบทางน่าจะทรุดลงไปอีกครับ
ถือว่าประสบอุทกภัยกัน
ก็ประสบความโทษเนาะ
ตอนนี้ล่อง ล้อรถก็ครึ่งล้อแล้ว
ใช่ครับ ยังไงก็นาวินปาร์คครับฝากทุกคนด้วย
พอดีว่า พวกเราก็ประสบภัยเหมือนกัน
ห้องผมประสบภัย
กูก็เป็นอยากหัวเนาะ
บริจาคเนี่ยเด้อ ผู้ประสบภัย ก็การกับประสบภัย
เออปลากระป๋องหนึงคือได้สองตัวว่าป๋องนั่นปลากระป๋องทอดไข่ทอดปลาตำปลาแดก
ยัง ดูเนี่ยอันนี้ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมพี่
ยัง
นี่
เขาต้องมา
ของที่เรา
เขาต้องมานับบ่
ก็จะมีน้ำแล้วก็มีอีกอยู่ทางนู้นอีกส่วนหนึ่งน้ำนะครับ ประมาณ 100แพ็ค
ใครบอกให้มันเลี่ยนเบาไหมมาดู แวะมากรุงเทพก่อนไหมจ๊ะ ได้จ้ะ สาธุสวัสดีแม่บุ๋มด้วย
แล้วถ่ายรูปป่ะ แม่บุ๋ม
ถ่ายรูป
ใช่ แม่บุ๋มกับหนูพลอยไม่เจอกันนานเลยนะครับ คุณภูมิเฮฮา
ช่วงนี้ไปติดของหลวงไง
เอ้ย ไอเราเนี่ยก็รู้ลึกรู้จริง
ช่วงนี้ไปติดของหลวง
โอ้ย ห้องตลอดด้วยน่ะ ไผผัวเผือมาทางนี้อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้
ที่ปายไปด้วยไหมครับ
เอาไฟ
ไปครับ ที่ปายมาได้จับกี่ถุงครับจับนิดเดียวครับ
เขารถตู้นะ ถ้าเราไปตั้งคุณวะ ตั้งหมอตู้
พี่โจไหวไหม สวัสดีเด็กๆ สู้สู้สู้ เห็นยังหรอ
ยัง
เอาไปของที่จะเอาไว้
ยิงตัวนอก
เขาทำของมาหลง
เขาออกมาไทยได้ที่ป่ะ
บอ
ไม่ได้
เอาไฟไปตั้ง
เขาบอก
ไป
ไปน้ำต้องลงแน่เลยใช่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  สวัสดีทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยสวัสดีครับ คุณสมใจสวัสดีครับ คุณจิตชมสวัสดีครับ อนุโมทนาบุญ ขอบคุณครับพี่เบียร์
เอาทางนี้เขาก็จะเก็บเป็นกล้องไปขายแล้วต่อไปก็จะเป็นการเก็บกล่อง ไปขาย
อัตคัดดีเนาะสูนี่ ก็ต้องไปบริจาคให้ดอกให้เจ้าของเองนี่แหละกูว่านี่
เก็บกล่องไปขายก็เด้อ
เก็บของเก็บร่างเก็บหนังไปขาย ตามประกาศตามหาน้องชมเก้นะครับวันนี้ว่าจะมาเลี้ยงเนื้อพวกเราทุกคนรีบมานะครับหิวแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน เขาบอกว่าไปที่ไหนฝนตกที่นั่น
อ้าว ไปต้อนรับหลวงคนหลวงเขาเดี๋ยว
ไปที่ไหนก็ตก ไม่ตกครับไม่ตกเพราะว่าน้องบัวนี่น้ำลดแล้วน้ำลดประมาณ 80-90% ได้ แล้วอีก 10% ที่มันยังอาจจะเป็นแบบชื้นๆอยู่ครับ แต่ส่วนมากโดยรวมน้ำน่าจะลดลงแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำขึ้นรถคันนี้ผม รถคันนี้จะแก่น้ำให้
อันนี้จะแก่น้ำอะไรครับ
แก่น้ำ
โทษที
อะไร
ลังเหลือง
บังไฟครับไฟ
ไอออฟอะไรวะพี่กูอยู่ของพี่ดีๆแล้ว
จัดไฟจัดไฟอยู่
อะไรวะ
เราจะย้ายไปทางนี้นะครับ
เอาย้ายไปดูรถเราสิ
ย้ายมา นี่นะครับเราจะ ใช้
ใช้
รถคันนี้นะครับน้ำ เราระบบเอาของมาแล้วแล้วก็บักยักษ์นะครับ
บักยักไปแบบเพียวๆครับไม่เอาอะไรไปเลยเพราะว่า อะไร
เราจะยืนตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้
เบื่อไอออฟว่ะ
นี่
ไอออฟจะถ่ายแต่รูปตลอดเลยนะ โดนไปหนึ่ง ใครจะทำอะไรก็ช่าง ออฟเตะถ่ายรูปก่อน
จัดมุมไปให้จัดมุมไปให้
เอาจังมุม ไอออฟหัวแตกไปหนึ่งสวยพี่สวย เป็นไง
พ่อน้ำขึ้นก่อนครับ น้ำขึ้นก่อน น้ำขึ้นก่อน ลูกสาวพรุ่งนี้ไปได้ไหมลูกสาว
กับประกาศตามหาน้ำชาด้วยนะครับลูกสาว ไปหรือเปล่าจ๊ะ ไปติดแกมกับดาราทั้งสองคน
เดี๋ยวเข้าไปรับ
เอา เมืองพลฝนตกแล้ว
รอ
เอา
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน
เอาน้ำข้างในออกมาตั้งแต่
เดี๋ยวถ่ายรูปตะวันที่ถ่ายรูปก่อน
เอาวิดีโอกล้องมา วิดีโอกล้องมา มาเข้ามาโฮมกัน มา
โฮมไปโฮมมาคนเท่าไหร่ก็ของอย่างเนี่ย
เราน่าจะยืนตรงนี้กันอ่ะกล้องอยู่นู่น
เอ้ากล้องอยู่นี่เห็นปะเนี่ย
กล้องถ่ายรูป